สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาฝึกกับการเล่นเกมไหวพริบนะครับกติกาของเกมนี้ครับก็คือให้เราย้ายไม้นะครับจำนวน 2 ครั้งนะครับแล้วทำให้เกิดสามเหลี่ยมจำนวน 7 ลูกนะครับผมโอเคครับตอนนี้เรามีสามเหลี่ยมกี่ลูกเอ่ย1ลูกนะครับ2ลูกแล้วก็2ลูกครึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะพาทำนะครับสำหรับคนที่เขาไม่รู้เฉลยนะครับเขาก็จะพยายามทำอย่างนี้นะครับเอาอันข้างล่างนะขึ้นมาข้างบนนะครับอย่างนี้ปุ๊บอ่ะอย่างนี้นะครับได้สามเหลี่ยมกี่ลูก1 2 3 4ได้4ลูกนะครับซึ่งมันจะยังไม่ครบนะครับ อันที่เฉลยของเกมนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับกับเฉลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวให้เวลา5วินะครับเผื่อว่ายังมีบางคนยังอยากทำอีกครับอ่ะ1 2 3 4 5โอเคครับกติกาเฉลยเกมนี้ง่ายมากครับเรานะครับย้ายจากไอ้ตรงข้างล่าง2อันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าย้ายในแนวแฉลงอย่างนี้ปุ๊บ1นะครับแล้วปุ๊บอ่ะ2นะครับ เราก็จะได้สามเหลี่ยมจำนวน7รูปนะครับเดี๋ยวพี่จะนับให้ดูนะครับอันใหญ่เนี่ย1รูปแล้วใช่ไหมครับอันนี้2อันนี้3นะครับและอันที่4อันที่5นะครับเห็นไหมครับอันเล็กอีก4นะครับก็กลายเป็น5แล้วแล้วคราวนี้ก็มีอันใหญ่อีกอันนึงนะครับนี่อันที่6แล้วก็อันใหญ่อีกตัวหนึ่งครับอันนี้เป็นอันที่7โอเคครับเดี๋ยวจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ